ตอนตัวเองอายุสี่สิบเอ็ด
คิดว่าจะเที่ยวอยู่ที่ไหนสักที่ของมุมโลกนี้ครับก็คงไปเก็บสถานเอ่อเพราะ
อ่า คงเดินถ่ายรูปไปเรื่อย
เออเพราะมันมีซื้อนี่มาที่เป็นแผนที่ที่กลางแล้วขูดว่าไปที่ไหนมาแล้วคิดว่ากำลังนั่งขูดอยู่ว่าเออไปนี่ไปแล้วไปแล้วก็
ๆอ๋อ พอเจอปุ๊บอุ๊ยไปซื้อเลขแล้ว
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ขูดอย่างไรขูดเอาออกว่าเออเราเคยไปประเทศประเทศนี้แล้วก็แพลนจะเดินทางรอบโลกครับผม
อ๋อ อืมเออนั้นดีนั้นดี ตอนสี่สิบเอ็ดแหละครับอาจจะ เอ่อตัดมาที่แบบอุ๊ยอยู่ในบ้านที่แบบเอ้ยมีบ้านแล้วแล้วมีแบบ
อืม อืม
มีครอบครัวอยู่อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเอ้ยทำนั่งทำงานนั่งอะไรอย่างนี้ไป
อ่าอ่ามีความโฮมมี่โฮม อ่า อ่า
อ่าก็ชิล
ก็มีลูกๆมาเกาะตามตัวเกาะตามลำตัว <laughs> ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ เปล่าเปล่าขอให้เป็นจริงขอให้ยังมีชีวิตอยู่ในวันนั้น
ๆอ๋อ <laughs> ขอให้มีชีวิตอยู่ถึงก็คือก่อนอื่นเลยขอให้มีชีวิตอยู่ถึงก่อนครับในปีที่สี่สิบเอ็ดของเราเรา
ครับผม ใช่อย่างสุขภาพดีครับ
ใช่ก็สิ่งเดียวที่อยากได้ก็คือคงเป็นสุขภาพเนาะอายุสี่สิบเอ็ดเราคงอยากจะ
ใช่ ก็
อยู่กันกับทุกคนด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามกันอยู่เนาะอืมตอนนั้นนะ
เออแข็งแรง ครับก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพนะครับเราก็จะดูแลสุขภาพของเรา
ใช่ใช่ครับ